ครับก็สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับของวัน พฤหัสบดีที่ 30 มีนาคม 2566 นะครับสำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเรานะครับก็มีมีดมานำเสนอทั้งหมดจำนวน 2 เล่มนะครับ เรามานำเสนอขายในราคาเล่มละ 890 บาทนะครับปกติเราขายที่ราคา 1,280 บาทนะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ โดยทั้งสองเล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมัน อบคืนไฟ2รอบนะครับด้ามและฝักทำจากแก่นไม้ขี้เหล็กนะครับสวยงามมากนะครับแก่นไม้ขี้เหล็กนะครับหายากนะครับ สวยงามมากนะครับแข็งแรงทนทานนะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ ปักหมุดด้วยทองเหลืองนะครับ โดยเล่มแรกนะครับใบมีดยาว 10.6 นิ้วนะครับ ท้องกว้างนะครับ 2.3 นิ้วด้ามยาว 6.6 นิ้วสันกกหนา 7 มิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่2นะครับใบมีดจะยาว 10.6 นิ้วเหมือนกันนะครับ ใบมีดยาว 10.6 นิ้ว ด้ามยาว 2.4 นิ้ว นะครับ ท้องกว้าง 2.4 นิ้วนะครับด้ามยาว 6.4 นิ้วสันกกหนา 8 มิลนะครับ โดย ทั้ง2เล่มนะครับเราเสนอขายในราคาเล่มละ890 บาทพร้อมฝักพร้อมส่งนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักปิดได้เลยนะครับสวยงามมากนะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับ งานร้อยนะครับ รัดไหวปอก5นะครับงานร้อยนะครับ สวยงามมากนะครับแข็งแรงทนทานนะครับใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์063นะครับ9845673นะครับหรือทาง ID Line ก็เบอร์0639845673ครับ หรือติดต่ออีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ0619600789นะครับ0619600789นะครับ หรือ ติดตามผลงานได้ทางเพจ โรงตีมีดรวยทันใจนะครับหรือ Facebook ของน้าป้อชัยภูมินะครับ Facebook น้าป้อชัยภูมิแล้วก็ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับผม นี่นะครับสวยงามมากนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักปิดได้เลยนะครับในราคาเล่มละ890 บาทพร้อมส่งนะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับ หรือหากซื้อไปแล้วไม่พอใจนะครับ เรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้นะครับหรือยินดีคืนเงินให้เต็มราคาเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับผม